ถ้าขวาเนี่ยจะไปบ้านหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนไปเชียงใหม่ทางนี้ก็ได้ฮะตรงนี้ก็เบี่ยงขวากันไปลงตลอดนะฮะจนมาถึงตรงนี้ดูความชันที่ลงมาฮะตรงนี้อาจจะงงหน่อยนี่อีกหนึ่งทางแยกตรงนี้นะห้วยตึงเฒ่านะดูป้ายเจอแยกเยอะหน่อยเลี้ยวซ้ายครับทางแยกนี้มันก็ทำให้งงได้นะฮะ โอ้วิวตรงนี้ดูวิวตรงนี้ สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะ มารีวิวเส้นทางดีกว่าเส้นทางจากไอ้นี่ครับนี่ ขุนช่างเคี่ยนครับขุนช่างเคี่ยนดอกดอกพญาเสือโคร่งนะฮะเดี๋ยวจะลงทางห้วยตึงเฒ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าจากนี่ถึงห้วยตึงเฒ่านะฮะแล้วก็ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับแต่เดี๋ยวผมจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนกันก่อน ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนดีกว่าครับเติมพลังกันก่อนไม่ไหววันนี้ขี่รถขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วฮะเดี๋ยวไปเจอทางลงอีกไปไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเนี่ยหลังจากขี่รถมาก็จะเจอทางทางแยกตรงนี้ทางแยกตรงนี้อ่าถ้าขวาเนี่ยจะไปบ้านหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปเชียงใหม่ทางนี้ก็ได้ฮะนี่ป้ายบอกว่าอีกสิบสามกิโล แต่ผมจะไป ไปบ้านขุนช่างเคี่ยนกันก่อนเพราะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเดี๋ยวเราไปออกทางนู้นกันเลยเราจะไม่กลับมาทางนี้แล้วเนี่ยถึงในหมู่บ้านแล้วขุนช่างเคี่ยนขุน ก่อนจะขี่รถลงทางห้วยตึงเฒ่าเนี่ยก็ต้องขอรองท้องก่อนครับกับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยครับวิวดีมากครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เห็นดอกซากุระเมืองไทยหรือดอกพญาเสือโคร่งตรงจุดนี้ด้วยนะครับ กี่โมงแล้ววันนี้ มา เดี๋ยวเราจะออกแล้วฮะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ บ่ายสองบ่ายสองสิบกว่านาทีนะ เดี๋ยวเราจะลงเส้นทางขุนช่างเคี่ยนกันแล้วแล้วก็ไปลงห้วยตึงเฒ่านะฮะ ไป ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันดึงตันก่อนเนาะ เดี๋ยวครับออกจาก ร้านก๋วยเตี๋ยวมาประมาณ บ่ายสองสิบห้านะเดี๋ยวไปดูว่า ไปถึงที่ห้วยตึงเฒ่าในกี่โมง อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะเดี๋ยว หมดหมู่บ้านไปก็จะเป็นทางดินกันเลย เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันเลยฮะ ตรงนี้วิ่งยาวๆกันไปนะฮะ ถ้าอยากไปร้านกาแฟแนะนำทางทางขวานะครับ ร้านกาแฟในอ่า โรงเรียนศรีเนรู อ่าแต่ตอนนี้เราจะไปออกห้วยตึงเฒ่าเราต้องมาทางนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ลัดหมู่บ้านมาเรื่อยๆ ลัดหมู่บ้านกันมานี่ครับเกือบจะสุดถนนคอนกรีตกันแล้ว สุดถนนคอนกรีตแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเลี้ยวตรงไหนนะฮะผมจะตัด ไปเป็น เป็นช็อตๆแล้วกันนะครับว่าเลี้ยวตรงไหนบ้างนะจะได้ไม่หลง นะ ตรงนี้ทางไหนที่มันเป็นทางขี่ยาวๆนะถ้ามีไฮไลท์จริงๆก็เดี๋ยว เดี๋ยวกดให้ กดกดกล้องกันไปด้วย แล้วก็ถ้าทางตรงไหนมันมีเลี้ยวก็ เดี๋ยวจะบอกนะฮะเดี๋ยวจะ เก็บช็อตไว้ให้แล้วกันนะฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็เบี่ยงขวากันไปนะครับ เบี่ยงขวากันไปอย่าลืมนะถ้าตรงไปไม่รู้ไปไหนเหมือนกันสำหรับทางตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไปมันต้องออกไหนเหมือนกันนะ ทางก็ค่อนข้างเริ่มจะลำบากแล้ว เลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอ้เส้นทาง มาได้สักพักแล้วโอ้โหรู้สึกว่า แม่ ลงตลอดนะฮะจนมาถึงตรงนี้ทางลงทางนี่ลงตลอดเลยนี่ ดูความชันที่ลงมาฮะทางลงตลอดเลยไปไปต่อดีกว่า เฮ้ยผมเชื่อว่าหลายคนมาจะหลงนะทางนี้ นะอย่าไปทางนี้นะครับต้องมาทางนี้ อ่าเดี๋ยวจอดให้ดูหนึ่งรอบก่อนว่าควรจะไปทางไหน อ่านี่นะถ้าเหลียวไป ดูฮะ เราไปทางนี้ ครับเราไปทางนี้นะ ไปไปต่อ นี่อีกหนึ่งทางแยกตรงนี้นะ นี่อันนี้ไม่รู้มาจากทางไหนเขาบอกว่าไปเชียงใหม่ทางนี้นะครับ ไปเชียงใหม่ห้วยตึงเฒ่านะดูป้ายตรงนี้เขียนไว้นะ นี่ ห้วยตึงเฒ่าไปทางนี้นะดูป้ายนะโอ้โห มีตรงนี้อาจจะงงหน่อยครับเพราะเพราะว่ามีหลายแยกเหลือเกิน นะครับ เอาเป็นว่า ไปทางนี้นะครับ ไป ตรงนี้ก็แยกเหมือนกันครับนี่ถ้ามาทางนี้เจอแยกเยอะหน่อย เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายนี่ให้ดูก่อนจำสัญลักษณ์กันไว้ต้นไม้ใหญ่ๆนะนี่ อ่าไปทางนี้นะครับจะได้ไม่หลงกัน ก็ที่ผ่านมาเนี่ยแยกมันจะเยอะหน่อยแต่พอเลยไปเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยมีแยกแล้วครับแยกแยกแบบ อ่าต้องบอกว่าแยกแบบมองแล้วไม่งงครับแต่แยกเมื่อกี้นี่มองแล้วงงนะ โอ้โหท้องคูดจะแล้ว โอ้สวนลิ้นจี่แม่งมีแต่หินไป ไปหยอก โอ้ยหยอก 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 ก็เข้ามาก็จะเจอบ้านด้วยนะน่าจะเป็น บ้านชาวไร่ชาวสวน โอ้ดูทางนี้ดิ โอ้ นี่อีกหนึ่งทางแยก เบี่ยงขวา ตรงนี้ต้องเบี่ยงขวา โอ้โห โอ้โห อ๋อด้านขวานี่ ต้นลิ้นจี่ฮะ ด้านขวาต้นลิ้นจี่นี่หว่าเออ มีเป๋มีเป๋ เชื่อ โอ้นี่ทางสวยทางสวย ตรงไฟ ตรงไป โอ้ลงยาว ลงไป อ๋อตรงนี้ก็ผ่านสวนลิ้นจี่อีกแล้ว ผ่านสวนลิ้นจี่อีกแล้ว ตรงสวนลิ้นจี่นี่ผมว่ามัน มันก็จะเป็นหินนะ ซะทุกที่เลยถ้าเป็นสวนลิ้นจี่เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตรงสวนลิ้นจี่ทำไมต้องมีหินอ๋อ โอ้ ไปไป โอ้ ยผิดเลยหรือเปล่าวะ เฮ้ย โอ้วิวตรงนี้ดูวิวตรงนี้โอ้โหวิวตรงนี้สวยจังเลยเว้ย โอ้ โอ้ นี่วิวนี้สวยนี่ต้นอะไรเนี่ยโอ้โห นี่ครับตรงต้นนี้สวยมาก ต้นยางหรือเปล่าผมไม่รู้จักเลยต้นอะไรดูดิ โอ้ สวยงามมาก โอ้ โอ้ นี่มีบ้านคนด้วย โอ้ เดี๋ยวต้องแวะถอดเสื้อถอดเสื้อกันหนาวออกซะละ เริ่มอากาศเริ่มร้อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่แมสในหมวกกันน็อกด้วยโอ้โหหายใจไม่ออกละ โอ้ ดังปัก กลับไปได้ชกหน้าใหม่อีกหนึ่งอันแน่นอน โอ้ โอ้ จริงไงไม่ต้อง ติดเครื่องก็ได้นะดับเครื่องเลย อ่ะ เพราะว่าเบรกมันไม่ได้ใช้กำลังจากเครื่องยนต์นะ โอ้ตรงนี้มีแคร่ด้วยโอ้ โอ้ เดี๋ยว เขาจอดถอดเสื้อถ้าไม่ไหวร้อนเหลือเกิน โอ้ย เม็ดมือออกก่อน โอ้ร้อนมาก ถอดเสื้อก่อน โอ้โหมันร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวจะใส่เสื้อแขนสั้นลงไปเลยดีกว่า เพราะว่า อากาศเริ่มร้อนแล้ว ถอดเสื้อเก็บไว้เลย อากาศมันร้อนแล้ว แมสก็ข้างบนนี่ก็ไม่ต้องใส่แล้วฮะ ก็เป็นธรรมดา ผมว่าข้างบนนี่ไม่ต้องใส่แล้วแมสนะฮะ เอาคล้องคอไว้เฉยๆก็พอ แล้วก็ใส่แค่หมวกกันน็อก นะ โอ้ย ไปไปต่อ ไปเจอทางหินอีกแล้ว ถ้าสวนลิ้นจี่เนี่ย แน่นอนนะทางหินเลยฮะ อีกอย่างหนึ่งทางแยกด้วย แยกตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไป ซีน อ่า แยกนี้มันก็ทำให้งงได้นะเนี่ย มันเป็นทางขึ้นไป สวนชาวบ้านนะ เราก็ไปตามทางนี่นะฮะ ไปตามทางนี่แหละ จริงๆระยะทางมันก็แค่สิบกว่ากิโลเองนะ โอ้แต่ผมได้นำกินก๋วยเตี๋ยวมาใหม่แล้ววิ่งเส้นนี้นี่ โอ้โห ไม่ค่อย work เลยฮะ กินก๋วยเตี๋ยวมาใหม่แล้วไม่ work เลย ต้องแบบ โอ้ยเว้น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 หน่อยก็ดีฮะ เพราะว่าท้องไส้นี่โหรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มไปหมดละ ถนนก็จะเป็นเหมือนถนนเปียก เปียกเหนียวเหนียวอ่ะ อ่ะ นำเลยนำเลย ซีนสิบห้า เนี่ยมีทางคอนกรีตด้วย คอนกรีตสองเลนฮะ จะเรียกให้ถูก <laughs> เรียกว่าคอนกรีตสองเลนเอา เอา นี่เจอทางแยกแล้ว เจอทางแยก เราต้องเลี้ยวขวา เอ๊ะทางซ้ายนี่ไม่รู้ว่ามาจากทางไหนนะ แต่เลี้ยวขวาไปห้วยตึงเฒ่าโอ้ มาลงยาว ลงยาวระวังร่องนิดนึง เดี๋ยวฮะ ทางเลี้ยวขวามาอึ๊บโอ้โห ลงยาว ลงยาว ทางจริงๆมันก็ลื่นหน่อยนะครับผมว่า มันก็ลื่นนิดหน่อยโอ้ยโยมือกับหลุด แล้วก็มาเจออีกแยกหรือเปล่าตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ โอ้ยจะหลุดเบาะแล้ว โอ้ยโย ยังดีที่เครื่องมันยังช่วยเบรกนิดนึงโอ้โยหลุดหลุดหลุดโอ้ อ่าพอได้ซิ่งบ้าง มาลองซิ่งหน่อยโอ้ โย โอ้ โอ้ เจอแยกหรือเปล่าโอ้ยโย โชคแบบว่าสุดตลอดโอ้เย่ดับปัก นี่ทางฝุ่นนะทางฝุ่นโอ้โห เดี๋ยว ผมเหมือนจะจำได้ว่ามันจะมีทางฝุ่นอีก ฝุ่นแบบนี้ฮะฝุ่นตลบเลย โอ้โห ชมไปยาวๆเลยดีกว่า โอ้ เอาให้ เรียกได้ว่าคนดูต้องได้อรรถรสในการขับขี่บนถนนแบบนี้โอ้ กับรถบ้านๆนะฮะ พังหรือเปล่า มา โอ้ทางเรียกว่าซัดหน่อย โอ้ โอ้ย อ่ะมีรถยนต์ด้วยฮะ มีรถยนต์ด้วยโอ้ เราเจอรถยนต์แล้ว เดี๋ยวหาร่องดีๆก่อน หาร่องดีๆ มา โอ้ยโอ้ โอ้ ใหญ่แล้ว เครื่องไม่ช่วยเบรกเลย เอา ไป โอ้ยโอ้โยขอแซงก่อนได้ไหม ไม่ได้เลยหรือ มาแซงรถยนต์มาแล้ว แซงรถยนต์กันมาแล้วก่อนจะแซงได้ก็มันมีเลนเดียวนะครับก็ค่อนข้างจะแซงลำบากนิดหน่อย โอ้โหมือจะหลุดโอ้ยโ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 ย ต้องบอกว่ามัน มันมันในอารมณ์จริงครับถ้ารถมัน ถ้ามากับรถที่เหมาะสม <laughs> ต้องบอกว่าแบบนี้ดีกว่าอันนี้มากับรถด้วยบ้านแบบว่าโชคหน้านี่สุดตลอดฮะปักปักปัก ฟังเสียงฮะโอ้ดู โอ้โห ในกล้องมันอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าโอ้โหกล้องมันเปิดกันสั่นไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองปิดกันสั่นดูสักช็อตหนึ่งดีกว่า โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวจะมาลองปิดกันสั่นดูสักหนึ่งช็อต นะเดี๋ยวจอดตรงนี้ หก มามาลองปิดกันสั่นดูฮะ เดี๋ยวมาลองปิดกันสั่นดูว่าจะได้ถึงอรรถรสใน ความขรุขระของถนนหรือเปล่า มา อืมต้องซอฟต์ๆหน่อยฮะ แน่นอนว่า โช้คต้องแตกแน่นอนเพราะว่าไม่มีเบาเลยฮะ อ่าเราไม่เห็นข้างหน้าเราต้องใช้แต่รถสักหน่อยนึง โอ้รถยนต์รถยนต์รถยนต์ นี่ มาลองรถกันหรือเปล่าโอ้ทำไมขึ้นทางนี้ เป็นไงกันบ้างครับว่าอ่าโอ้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 แหม อ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ ตอนนี้ผมปิดกันสั่นกล้องไว้ เป็นยังไงกันบ้าง ลองดูเอานะครับผมก็ยังไม่เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง อยากตั้งกล้องข้างล่างเหลือเกิน เดี๋ยวหาที่ จอดเหมาะๆฮะเดี๋ยวจะผมว่าเปิดกันสั่นน่าจะดีกว่าผมเชื่อว่าปิดกันสั่นไม่น่าจะไหวนะ อ่ะ อึ๊บมา จอดตรงนี้ก่อน โอ้ตรงนี้หินเยอะ ตรงนี้หินเยอะจังเลย โอ้ โอ้ โอ้โห เริ่มมีฝุ่นแล้วทางทางนั้น โอ้ย รู้สึกว่า ใกล้จะออก ห้วยตึงเฒ่าแล้วนะ ผมว่าใกล้ออกแล้วถ้าจำไม่ผิด อ่าจริงๆด้วยฮะ ออกมาแล้วเจอทาง เจอทางดำแล้ว โอ้ ลมโกกเข้าหมวกกันน็อกแล้วอากาศเย็นสดชื่น ซื้อไหว ก็อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปอ่าเส้นทาง เส้นทางบ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับลงห้วยตึงเฒ่านะตอนนี้เดี๋ยวเวลาเลยฮะประมาณสามโมงครึ่งพอดีเลยครับสามโมงครึ่งพอดีเลยก็มาถึงห้วยตึงเฒ่าตรงนี้นะ นี่ นี่ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าผมจะไป enjoy ที่ไหนไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไป ติดตามมาได้ครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับขอตัวกลับบ้านก่อนสามโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวแถวห้วยตึงเฒ่าก่อนไปนะครับบ๊ายบาย